สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC กับเกษมสันต์ครับ วันนี้ผมจะพาไปชมประตูการค้าชายแดนที่สำคัญของไทยกับพม่า ที่ด่านแม่สายจังหวัดเชียงราย ด่านพรมแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เป็นประตูสำคัญของการค้าชายแดนระหว่างไทยกับพม่าครับ ที่ว่าสำคัญนั้น เพราะว่าด่านนี้ไม่ใช่แค่เป็นทางผ่านเข้าออกของประชาชนและนักท่องเที่ยวสู่ประเทศพม่าเท่านั้น แต่ด่านพรมแดนแม่สายยังเป็นเส้นทางผ่านของการขนสินค้าไปยังพม่าและจีน และประเทศที่ 3 เขามีการจัดระเบียบการขนส่งสินค้าข้ามแดนใหม่ โดยแยกให้สะพานข้ามแม่น้ำแห่งที่ 1 เป็นเส้นทางเข้าออกระหว่างไทยกับพม่าของประชาชนและนักท่องเที่ยว ส่วนการขนส่งสินค้าข้ามแดนนั้น ให้ไปใช้เส้นทางผ่านสะพานข้ามแม่น้ำแห่งที่ 2 ที่มีความพร้อมด้านพิธีการศุลกากร เพื่อเพิ่มความคล่องตัวของการจราจร ในอนาคต สินค้าจากประเทศจีน จะผ่านเข้ามาทางด่านพรมแดนแม่สายเพิ่มมากขึ้นอีก เมื่อสะพานข้ามแม่น้ำโขงพม่าสปป.ลาว และเส้นทาง R3B มีการเจรจากันลงตัว วันนี้ผมได้มาคุยกับพันตำรวจโทหญิง มุกดาธนสมบัติ สารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย ถึงความพร้อมในการเปิดรับ AEC ของด่านตรวจคนเข้าเมืองที่แม่สายครับ สารวัตรบอกว่า ตอนนี้กำลังพลตรวจคนเข้าเมืองที่ด่านพรมแดนแม่สาย มีเพียงพอในการให้บริการประชาชนและนักท่องเที่ยว มีการอบรมภาษาจีน ภาษาอังกฤษ และระบบไอทีให้แก่เจ้าหน้าที่ การผ่านแดนของคนไทย สามารถใช้บัตรประชาชนหรือสมาร์ทการ์ด ส่วนของชาวพม่าจะใช้บัตรที่มีบาร์โค้ดควบคู่ไปกับบัตรผ่านแดน ซึ่งการทำบัตรต้องลงทะเบียนบันทึกข้อมูล และสแกนลายนิ้วมือก่อนเพื่อเก็บข้อมูล ในกรณีที่มีคดีก็จะถูกผลักดันส่งกลับประเทศ สารวัตรมุกดาบอกว่าที่ด่านแม่สายขณะนี้มีคนผ่านแดนเพิ่มขึ้นเกือบ 300,000 คน ทั้งชาวพม่าที่เข้ามาจับจ่ายซื้อของ และนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกก็เพิ่มจำนวนขึ้น โดยเฉพาะในวันเสาร์อาทิตย์ ไปฟังความเห็นของสารวัตรมุกดาเรื่องนี้กันครับ
คือถามว่าเคยอยู่แม่สายมานานชื่นใจค่ะอยากให้คนมาเยอะๆ
อยู่มากี่ปีแล้วครับ
3 ปีแล้วค่ะ
เห็นพัฒนาการ
ค่ะพัฒนาการไม่ว่าจะเป็นคนมาท่องเที่ยวเศรษฐกิจสภาพความเป็นอยู่แล้วก็สถิติคนเข้าออกที่เนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปี
นี่ครับวันที่ผมมาเยี่ยม ผมเจอนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายกลุ่มนี้ เขามารับบริจาคเพื่อไปจัดกิจกรรมสร้างความสุข ให้กับเด็กๆชนเผ่าบนดอยด้วยครับ เห็นแล้วชื่นใจนะครับ นักศึกษาอายุแค่นี้ ยังรู้เลยว่าเกิดเป็นคนไทยต้องรักกัน สวัสดีครับ
EPG Eastern Polymer Group Creative Innovation Organization องค์กรแห่งนวัตกรรมที่สร้างสรรค์